เกมที่หนึ่งก็คือเกม A E I O U นั่นเองค่ะ
A E I O U
ผู้ที่รอดชีวิตอยู่เป็นคนสุดท้าย จะได้รับรถ Yamaha X-Max ไปเลยค่ะ A E I O U A E I O U ผู้เล่นหมายเลข สามสองสี่ ถูกกำจัด
ฮะ
ต้องชนะเกมเพื่อ X-Max X-Max X-Max
A E I O U A E เริ่มเกมที่สองได้ค่ะ
ทำเพื่อ X-Max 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 X-Max
นี่นี่ทำอะไรอยู่อะ
เฮ้ยกำลังเล่นเกมอยู่
เล่นไปทำไมอะ
ก็อยากได้ X-Max อ่ะ
แล้วทำไมไม่มาซื้อเรา
ก็ไม่มีตังค์ผ่อนไม่ไหวหรอก
ก็นี่ไงยามาฮ่าใจดีเขากลับมาแล้วกับยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนซีซั่นสอง
ฮะ
ครั้งนี้กลับมาแบบยิ่งใหญ่ลุ้นช่วยผ่อนสูงสุด ห้าหมื่น บาท
เฮ้ยแล้วผมจะได้เหรอ
ได้สิเขาแจกหนักถึง ห้าพัน รางวัล รางวัลมูลค่ารวม ยี่สิบ ล้านบาท แถมซื้อรถยามาฮ่าตอนนี้ รับประกันหลังการขาย ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโล
จริงดิ แล้วผมซื้อได้ปะ
ได้ดิจะอาชีพไหนก็ออกได้ ไปทำสัญญาเลยปะล่ะ ลูกค้าที่ซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่น ที่มีขนาดเครื่องยนต์ไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนร่วมรายการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับสิทธิ์ในการลุ้นรางวัล ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนซีซั่นสอง เพื่อรักษาสิทธิ์ในการเข้าร่วมชิงรางวัล ร้านผู้จำหน่ายจะดำเนินการลงทะเบียนรับประกันสินค้า และบันทึกข้อมูลผ่านระบบทุกครั้งหลังส่งมอบรถ หรือลูกค้าสมัครได้ด้วยตนเอง โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ร้านผู้จำหน่าย หรือสมัครได้ที่เว็บไซต์ ยามาฮ่ามอเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ประกาศผลรางวัลที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่ามอเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook Yamaha Society Thailand สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center ศูนย์สอง สองหกสาม เก้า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  หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่ามอเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนซีซั่นสอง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 
สองสอง